เดี๋ยวส้มจะไปเอากับดักปูขึ้นมาดูนะคะ ว่ามีปูหรือเปล่า ตรงนั้น <laughs> วันนี้ส้มอยู่ทะเลทั้งวันเลย <laughs> อ๋อเขานอนอยู่ในเรือเจ๋งมากเลยทุกคน โอ้ย เดี๋ยวส้มจะลองดึงกับดักนี้ขึ้นมาดูนะคะ มันมีปูหรือเปล่า โอ้ยส้มคิดว่าสาหร่ายเต็มนะคะ สาหร่าย <laughs> มันไม่ลงถึงพื้น อุ๊ย มีปูเต็มเลย ตัวใหญ่ด้วยพี่น้อง ตัวใหญ่ด้วย โอ้ my god ตัวใหญ่ใหญ่อะทุกคน ตัวใหญ่มาก โอ้โห ปูตัวใหญ่เลยค่ะทุกคน <laughs> ดีใจ โอ้ ตัวผู้ด้วยนะคะ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ ปูตัวใหญ่มากทุกคน <laughs> ปูหินนะคะ แต่ได้ตัวใหญ่มากเลย อย่าหนีบค่อยนะ มันไต่เข้ามาใต้ขาหนูแล้ว อุ๊บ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 อย่านะ อุ๊บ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 มันมีปูนะคะทุกคน มันอยู่ใต้นี้มันก็เลยตัวใหญ่เนาะเดี๋ยวส้มจะหย่อนกับดักปูคืนลงไปนะคะ ว้าว คือแบบว่า ตัวใหญ่มากทุกคน ดูสิคะ ตัวอย่างใหญ่ โอ้ย กัด <laughs> ตัวใหญ่มาก โอ้ย ได้แล้วตัวหนึ่ง <laughs> ดีใจนะคะ โอ้โห ถ้ารู้อย่างนี้มาที่นี่นานแล้วนะคะ ตัวนี้ไม่มีกล้ามกล้ามหายปล่อยทิ้ง <laughs> อุ๊บ <laughs> มันเก็บแครบแล้วอุ๊บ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 โอ้ยไม่รู้ว่ามันมาทางนี้ <laughs> มัวแต่ดีใจไม่ได้ดูเลย <laughs> <laughs> ปูตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปดูอันนี้อีกก่อน เดี๋ยวตรงนี้ก็น่าจะมีปูอีกนะคะ นี่เลย ตัวนี้ น่าจะมีปูอีกเหมือนกัน หวังว่าจะมีปูตัวใหญ่ มีไหมมีไหมมีไหมโอ้ยไม่มีมันติด อุ้ยมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวเมียนะคะ มันติด <laughs> นี่เลย <laughs> ได้ปูตัวใหญ่นะคะ